เอาละครับก็ผม บิวแซนะครับเล่นเกม Minecraft ก็ได้ ก็เป็นวิดีโอเกมใหม่นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม นี่ครับ นี่เกมนี้เลยเนาะ เกมเนี้ยเกมเนี้ย เกมเนี้ยเกมเนี้ยนะครับ ก็ กดปิดกดปิดให้เราผมจะมารีวิวเกมนี้เนาะก็ให้เรากดเข้าไปที่ตัวเกมมันเลย กดไปเลยครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เรารอนะครับ รอสักพักนะครับ นี่ถ้าผู้ชมอยากจะเล่นแบบ แบบเป็นทีมสามตัวอะไรประมาณนี้ก็สามารถเลือกได้ตัวเดียวก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ ก็คือถ้าท่านผู้ชมอยากจะเล่นแบบ ฟาร์มพวกอะไรประมาณนี้ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มนะสามารถฟาร์มได้เลย อันนี้ก็คืออันนี้ เราเนี่ย จะทดสอบพลังของมันกันนั่นเองครับ ซึ่งมันก็เจ๋งมาก เหมือนกับอันนั้นเลยครับเกม เกมนารูโตะชิพุเดนอัลติเมทนินจาสตอร์มสี่เลยครับ อันนี้ภาพหลังก็จะเป็น ของสิบหางกันเลยครับ สิบครับ เป็นของสิบหางเลย ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ นี่ตัวที่ผมจะเล่นให้ดู ตัวที่ผมจะเล่นให้ดูครับ นี่เลยครับ นี่คือ พระเอกของเราเลยครับเอเลนนั่นเอง นะ โอเค ถ้าเราอยากจะแบบ ตอนนี้คือโจมตีนะครับโจมตี นี่ครับ โจมตีนะครับ ตรงนี้คือชาร์จพลัง ครับชาร์จพลัง ไม่ใช่กระโดดนะ นี่ชาร์จพลังอย่างนี้ครับมันก็จะกะ แต่ว่าพลังมันก็ชาร์จแก๊ส อันนี้ก็คือกระโดดนะครับ นะนี่คือกระโดด ครับ นี่ เราก็จะชาร์จให้เต็มแล้ว skill แรกก็จะเป็น skill ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะกดเป็น ก็เอา skill เมื่อกี้ครับเรียงตามลำดับนี้เลยครับ สามารถเอาได้เลยครับ ให้เราชาร์จเต็มก่อนแล้วครับ นี่ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้ skill มันก็จะแตกต่างกันครับ แล้วโจมตีแรกเลย แล้วก็เป็นท่านี้ครับต่อไปท่าต่อไปครับ ท่าที่สองปุ๊บเป็นท่าผลสว่างแล้ว ต่อไปก็เป็นท่านี้ครับปุ๊บแปลงร่าง นี่นี่ จะเห็นว่า ตัวเมื่อกี้จะเป็นตัวใหญ่ จากนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับจากนี้ครับ เป็นตัวใหญ่ๆจากนี้ ครับ นี่ครับเจอตัวใหญ่ประมาณนี้ แต่ว่าก็มีกล้ามด้วยครับมีกล้าม กล้ามใหญ่ๆนะครับ ก็สุดยอดมากเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เขาทำออกมาได้ดีมากเลยครับมันกับเกมอื่นเลยครับ นี่ครับเราสามารถดูบอทดู โจมตีได้ด้วยนะ เออลืมบอกเลยอันนี้คือต่อสู้แบบสามตัวนะ นะ อันนี้คือ เดี๋ยว อันนี้คือ ดูบอทต่อสู้กันนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่รู้นะถ้าผมไม่รู้นะมันจะต้องสมัครอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้นะก็ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูเนี่ยก็สามารถ ดูบอทเล่นๆไปแบบเพลินๆแล้วเหมือนกับ YouTube เนี่ยให้เราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลย ซึ่งมันก็ อีพิกมากเลยครับ มันโคตรจะ เจ๋งเลย เหมือนกับไททันวิปริตเหมือนกับคนที่กำลัง แตะเท้าตัวเอง แล้วก็เหมือนกับ พระอาทิตย์ยิ้มให้เรานะครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily News การเมืองสาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง
แล้วก็เหมือนกับ
เอส ที วี
นี่ครับอันนี้เป็น
นะครับมีเรื่องของ Twitter นะครับรายงานให้ทราบเมื่อคืน
เหมือนกับขึ้นสวรรค์มากเลยครับ
นี้นะครับซึ่งรายงานโดยสำนักข่าวรอยเตอร์
ก็ดีครับ
เองนะครับแล้วก็
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเล่นอะไรหรืออะไรเนี่ยก็สามารถเล่นได้ครับ
ว่าเป็นว่ารอยเตอร์ของยู
นี่ก็จะเป็นตัว
เค เขารายงานว่า Twitter ได้สั่ง
นี่ก็จะเป็นแบบพวกซื้ออะไรนะ
ฝ่าย Royalist ใน
ตอนแรกมันจะมีกันให้เราเยอะๆเลย
รายละเอียดเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมได้
นะครับ นี่ จะมี
ดูในลิงก์แล้วก็อ่านดูเอง
เอเลน
ประเด็นซึ่งผมจะนำเสนอในรายการนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ
บีส แล้วก็
วิธีการบริหาร
เวจิต้าตัวผู้หญิงครับ
เจ้าของบริษัทซึ่งมีชื่อว่าแจ็คดอร์ซี่
ก็ขอไปนะครับ
ขณะนี้คุณจะเห็นว่า
แล้วก็จะมี
เขาก็ใช้วิธีการในการปิดบัญชี
นี่ครับ ตัวนี้เลย
ต่าง
ตัวผู้ชายที่ผมว่าเป็นตัวอะไรเนี่ย
ๆไม่ได้อยู่ที่
นะครับ
ว่าตกลงแล้ว
ตัวต่อไป
เซนเซอร์ชิพมันเกิด
เป็นไซตามะที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้เป็นโจโจ้นะครับโจโจ้อย่างเท่
เลือกที่จะ
ตัวมันอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งแสดงความคิด
อีเอ้ยไม่ใช่เหรอ
ในสังคม
ต่อไปก็ซาสึกิครับตรงนี้
คือ
อันนี้ก็พี่ชายของลูฟี่ที่ลืมชื่อไปแล้ว ก็โกกุลแต่ตอนนี้โกคูนี่อนิเมะนะครับ อันนี้ก็บาดาระ
บัญชีคนนู้นคนนี้นะ
โอชิวะบาดาระ อันนี้ในเรื่องที่ผม
ความ
เคยดูนะครับ
ของ Twitter
แล้วก็ตัวนี้ผมไม่รู้จักเลยอันนี้
ในกรณีของ Twitter
มูดามูดาไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
ตั้งครั้งที่ผ่าน
อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อ อันนี้ไอ้ดวดขาวนะครับดวดขาว ไม่มีหนวดดำหนวดดำหายมันจากบีสนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับพวกเนี้ยพวกเนี้ย อันนี้นะครับพวกเนี้ยเนี่ย อันเนี้ย อันนี้อันนี้มาจากเรื่องอ่ะ โกคูครับก็คือโกคูแหละดราก้อนบอลละ อันนี้ก็มาจากเรื่องนารูโตะอันนี้ก็มาจากเรื่องอะไรไม่รู้ การ์ดอะไรเนี่ย มาจากนารูโตะนารูโตะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มาจากวันพีซวันพีซอันนี้ไม่รู้ เนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้อันนี้มาจากบีทรู้เลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ อันเนี้ย ก็น่าจะมาจากวันพีซแหละแต่เนี้ยผมไม่รู้อันนี้อันนี้ อันนี้ซอสอาซอสอะไรครับรู้ อันนี้ผมไม่รู้ดีดี อันนี้รีบอร์นะครับนี่ อันที่ผมไม่วงไว้นี่ก็คืออันที่ผมไม่รู้ครับ อันที่ผมรู้ครับ อันนี้คือผมไม่รู้อันนี้รู้เฮ้ย นี่ครับผมจะวงไว้เลย อันต่อไป ไม่มีครับ ไม่มีแล้ว เอาล่ะผมจะมาสอนวิธีการวาดรูปอ่ะ อี ปีก นี่คาร่า นี่คือ ปูครับ ปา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 ปูไปวัดละ
ที่ประเทศไทยสามารถทำได้
อ้าว เฮ้ยทำไมมันเงินเยอะขนาดนี้
แบบที่ได้ทำในสหรัฐในที่สุด Twitter ก็ต้องถูก
ไอ้หน้าเอ้ยเนี่ย เนี่ย
รอดูแล้ว
หน้าเอ้ยเนี่ย มันจะมีใครซื้อ เงินแพงขนาดนี้ โอ้ my god อันนี้เป็นคาริกินะ
ได้อย่างไรกลายมาเป็น mainstream ได้เพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่บน
นี่
Facebook เนี่ย มันไม่ได้มีกรอบวงล็อกนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนื้อหาทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปสถาบัน นิตยสารหรือหนังสือพิมพ์
พอทำทำให้ตัวละครมันตลกขึ้นนะ
ถ้าคุณจะ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม
ในมุมที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเป็น
คือซานุโอะกันนั่นเอง เกมนารูโตะคล้ายๆนารูโตะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะวงไว้ให้เลยครับ คืออันนี้ผมจะมารีวิวครับ
เรื่องเนี่ยนะฮะ
นี่ครับ
มันมีประเด็นอย่างเช่นเบเนดิกต์แอนเดอร์สันเขียนนะฮะ
เป็นเกมนี้นะ
อาทิตย์เจียมรัตตัน
นี่นะ
และแปลเนี่ยบทความเนี่ยมีเรื่อง
นี่ครับมันคือเกมนี้ครับ
ความวุ่นวายของรัฐธรรมนูญไทยฉบับ
นี่จะมารีวิว
ปัจจุบันนะฮะ
สองเกมนี้นะครับ
เบเนดิกต์แอนเดอร์สันก็เขียนเกี่ยวกับ
คลิปหน้านะครับแล้วก็
รัฐธรรมนูญ ของชาติ
อี
นะฮะและ
แล้วก็แอป
ชาตินิยมอย่างเงี้ยความละอายจงเจริญอะไรเงี้ย
นี่ครับ เอ้ยอันนี้ผมไม่ต้องรีวิวครับ
นะฮะเสร็จแล้วก็มีเข็มทองโพสกุลรุ่งเรืองเนี่ยเขียนเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเขียนเกี่ยวกับกฎหมาย
เออผมจะมารีวิว
มีธนาวิโชติเอี่ยมนะฮะ
อันนี้ผมเข้าใกล้ๆครับ
เขียนเกี่ยวกับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเกล้าเจ้าอยู่หัวที่หน้าอาคารรัฐสภาหลายเรื่องนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นข้อมูลทางวิชาการซึ่งทำให้คนสังเคราะห์เนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยได้รอบด้านมากยิ่งขึ้น
ไม่ไม่ไม่
บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในยุคสมัยสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็คือว่าเวลาคุณเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยแล้วถ้าคุณได้มุมมองด้านเดียว มันไม่ใช่เป็นการล้างสมองนะส่วนใหญ่แล้วการล้างสมองเนี่ยมันเกิดขึ้นในแบบที่เป็น reverse psychology นะฮะและนี่คือสิ่งที่ทำให้เอาจริงๆแล้วเนี่ย เด็กในยุค Generation Z จำนวนมากเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วในวันนี้เขาชูสามนิ้วที่ในวันนี้เขาชูสามนิ้วในมุมนึงเนี่ยบางทีเนี่ยเขาได้มุมด้านเดียวที่เป็น
นี่ครับผมจะเอาไปสีแดง
propaganda โฆษณาชวนเชื่อ ที่ทำให้มีปฏิกิริยาตอบโต้ในทางที่ไม่เชื่อในสิ่งที่ได้รับการสอนมาแล้ว
นี่ครับผม
วิธีการเดียวที่ทำให้คนเข้าใจ
คลิปหน้าผมก็บอกแล้วเนาะ
แล้วก็อยู่ได้กับระบบเนี่ยก็คือต้องให้ข้อมูลอย่างรอบด้าน ให้ข้อมูลอย่างรอบด้านกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่ให้คนนั้นมีความเชื่อว่าสิ่งที่ได้รับการเรียนรู้นั้นไม่เป็น
นี่ผมจะมารีวิวเกม ครับ
propaganda มนุษย์เนี่ย
สี่เกมเกมนี้ไม่เอาครับผมตัดออกทิ้งเลย
เมื่อเขา ตระหนักว่าสิ่งที่เขาได้รับการเรียนรู้ไม่เป็น propaganda
ตัดทิ้งเลยครับเกมนี้ด้วย
เขาจะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้
มาผมจะเอาไว้คลิปไปเลยนะ
ในแบบที่จะปฏิเสธสิ่งที่ได้รับการสอนมา
เฮ้ เอาวันนี้
นะเอาง่ายๆมันเหมือนเวลาคุณจะให้ข้อมูลเด็ก
ผม
ถ้าคุณไม่ใช้ reverse psychology
บิวแซม
ถึงเวลานะฮะมันจะมีผลตรงกันข้าม คือเขาจะไม่เชื่อสิ่งที่คุณพยายามโฆษณาชวนเชื่อเลย และนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นทุกวันนี้ในเมืองไทยนะครับที่ชูสามนิ้วกันที่เคลื่อนไหวกัน
บิวแซม
พูดถึงที่ชูสามนิ้วกันที่เคลื่อนไหวกันเนี่ยนะครับผมให้ดูบรรยากาศอันนี้จากเมื่อคืนนี้นี่เป็นช็อตซึ่งมีพลังมากทีเดียวที่ผมคัดมาให้ดู
บิวแซม ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้บิวแซมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ